ອ່າ ສຸຂີສະບາຍດີຈະເລີນພອນມາຍັງຍາຕິທຳບັນດາອອກຕົນຍາດໂຍມ ແລ້ວກໍ ອ່າ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามทางຊ່ອງ Laos-Ausie ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของอาตมาภาพเอง ซึ่งมื้อนี้อาตมาภาพจะรีวิวบรรยากาศในการประดับประดาห้างหากะเกียมบุญออกพรรษาปวารณาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะ อยู่ที่วัดลาวเมเบิร์น รัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลียนั่นเอง ซึ่งทางวัดลาวเมเบิร์นของพวกเราก็ได้ห้างหากะเกียมในเบื้องต้นก็มีการประดับผ้าเอยองสถานที่แล้วก็ประดับไฟเอาทุ่งมาใส่เนาะ เพื่อให้มีสถานที่จบงามในงานบุญออกพรรษาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ อันนี้บรรยากาศ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นการจัดสถานที่บ่อนกระทงหรือว่าบ่อนลอยกระทง จะได้เฮ็ดอ่างน้ำเนาะ อยู่บริเวณพระธาตุสีมา แล้วก็เราประดับประดาไฟ แล้วก็ประดับประดาคันได แล้วก็เพื่อให้มันจบมันงาม ประดับประดาลายบอน ก็ใช้เวลาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ในการประดับประดาห้างหากะเกียม เราก็ได้ต่อน้ำเขาเพื่อจะได้เฮ็ดอ่างน้ำในการลอยกระทงเนาะ ซึ่งรายละเอียดเราก็มาเบิ่งนำกันเนาะ
พรรษา
งานมือบุญออกพรรษาแท้เป็นอะไรเนาะ
อยู่วัดลาวเมเบิร์นของพวกเราเนาะ ถึง อ่า มื้อเช้านี้ก็มีพิธีตักบาตรหยาดน้ำเนาะ ตอนแลงก็มีพิธี อ่า ไต่โคมไฟลอยกระทงเนาะ อืม บูชาพระรัตนตรัยแม่นละ
ไปในการเว้ากัน พอนี้หลังจากจบพรรษาสามเดือน พระภิกขุเหล่านี้ก็ได้ไปกราบไหว้พระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ทูลถาม ถามสละสุขทุกดิบนั่นแหละ ตามธรรมดา ก็ถามพระภิกขุเหล่านั้นว่าเป็นยังไงทรงเข้าพรรษาอยู่กันจังไดพระพุทธเจ้าก็ถาม พระภิกขุเหล่านั้นก็ได้ตอบ ตอบพระพุทธเจ้าว่า พวกข้าน้อยก็ได้จำพรรษาเป็นปกติ แต่ว่าอยู่ในวัดของข้าน้อยฮะก็คือได้ปิดวาจาบ่ได้เว้าตลอดระยะสามเดือน ການເຮັດຮີດຄອງຕ່າງໆຈະໃຊ້ພາສາມືໃຊ້ພາສາໃບ້ເອົາ ເມື່ອພະພຸດທະເຈົ້າໄດ້ຍິນແນວນັ້ນ ພະພຸດທະເຈົ້າກໍເລີຍຊົງກ່າວຕິຕຽນພະພິກຂຸເຫຼົ່ານັ້ນ ວ່າເປັນສິ່ງທີ່ບໍ່ຄວນທຳ ອ່າ ກໍຄືເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຮັດໃນການປິດວາຈາບໍ່ເວົ້າກັນເລີຍ ພະພຸດທະເຈົ້າຈຶ່ງອະນຸຍາດ ຊົງອະນຸຍາດແກ່ພະພິກຂຸທັງໝົດບັດນີ້ເປັນວິໄນຂອງພະສົງເລີຍ ໃຫ້ພະພິກຂຸສົງໄດ້ປະວາລະນາກັນ ກໍຄືໄດ້ເວົ້າເຈລະຈາ ແລະກໍອັນໃດຕຳໜິຕິຕຽນກັນໄດ້ ສົ່ງຂ່າວກັນໄດ້ ນັບແຕ່ພະຜູ້ໃຫຍ່ຈົນຕະຫຼອດຮອດພະຜູ້ນ້ອຍ ກໍຄືພະມະຫາເຖລະເປັນຜູ້ມີພັນສາຫຼາຍ ໃນສະໄໝພຸດທະການແມ້ແຕ່ພະພຸດທະເຈົ້າເອງ ກກ່າວຄຳປະວາລະນາຄືກັນໄດ້ ກ່າວໃຫ້ຄົນອື່ນຕິຕຽນວ່າຊັ້ນຊະ ອ່າ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໃຜຊິຕິຕຽນພະພຸດທະເຈົ້າໄດ້ເນາະ ໃຜຊິກ້າຕິຕຽນພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ແມ່ນບໍ່ນະ ອ່າ ແຕ່ວ່າພະແຕ່ເພິ່ນກໍເຮັດເປັນຕົວຢ່າງໃຫ້ເຮົາໄດ້ ອ່າ ໄດ້ເຫັນເນາະ ອັນນີ້ເປັນທຳວິໄນອັນດີງາມ ອ່າ ເປັນຈາຣີດ ອ່າ ເປັນທຳວິໄນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າ ໃຫ້ພະພິກຂຸສົງປະຕິບັດຕໍ່ກັນ ສະນັ້ນອອກພັນສາ ອ່າ ທຸກໆປີເພິ່ນຈະໄດ້ກ່າວຄຳປະວາລະນານີ້ຕໍ່ກັນ ອ່າ ກໍຄືເພິ່ນຈະຂຶ້ນສິມເນາະ ພັດທະສີມາ ແລ້ວກໍເພິ່ນຈະໄດ້ກ່າວ ຄືອາຈານກ່າວໄປເມື່ອກີ້ນີ້ สังฆัง ภันเต ปวาเรมิ ทิเตนวา สิเตนวา ຈົນສຸດເນາະ ປະວາລະນາເອີ້ນວ່າຄຳເປີດໂອກາດໃຫ້ການສົ່ງຂ່າວຕິຕຽນ ບາງເທື່ອເຮົາຢູ່ນຳກັນສາມເດືອນນີ້ນະ ອາດຈະມີ ອ່າ ຄຳເວົ້າອັນໃດບໍ່ຖືກຫູບໍ່ຖືກຕ້ອງ ອ່າ ຂັດຂ້ອງໝອງໃຈກໍດີ ຫຼືການໄດ້ຍິນກໍດີ ການໄດ້ເຫັນກໍດີ ໝາຍຄວາມວ່າໃຫ້ຕຳໜິຕິຕຽນກັນໄດ້ ໄດ້ຍິນສຽງ ກໍຄືການໄດ້ເຫັນ ການໄດ້ຍິນ ແລະກໍຄວາມສົງໄສ ສາມຢ່າງນີ້ໃຫ້ຕິຕຽນກັນໄດ້ ໃຫ້ສົ່ງຂ່າວແລ້ວກໍບອກເຕືອນກັນໄດ້ ດ້ວຍຄວາມປາດຖະໜາດີ ບໍ່ແມ່ນຕິຕຽນໃນທາງທີ່ຮ້າຍເນາະ ສະນັ້ນອອກຕົນຍາດໂຍມກໍປະຕິບັດໄດ້ຄືກັນເນາະ ອ່າ ກໍຄືໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານສາມາດບອກສອນອອກຕົນຍາດໂຍມໄດ້ ສາມາດບອກພໍ່ແມ່ໄດ້ ກໍຄືເຮົາຕ້ອງປະວາລະນາກ່ອນໄດ້ ຖ້າເຮົາບໍ່ບໍ່ປະວາລະນານີ້ນະ ມັນຈະຜິດໃຈກັນນີ້ອອກ ສົມມຸດວ່າພໍ່ແມ່ຜູ້ໃຫຍ່ อ่า ผู้ลูกหลานก็บ่กล้าจะบอกพ่อแม่แล้วพ่อแม่เฮ็ดผิดเนาะ
เอาหลังจาก เฮาตักบาตรแล้วก็ฟังเทศน์หรือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาอยู่ ศาลาแล้วเนาะเฮาก็ได้ มีพิธีแห่ เอิ้นว่า พระออกพรรษาเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยต้นกระพึก แล้วก็ มีกระทง เพื่อเราจะได้ลอยกระทง ไหลเรือไฟเนาะ ซึ่ง นำพาโดย คณะสงฆ์แล้วก็พร้อมโดยออกตนญาติโยม ตอนนี้เราก็ได้เริ่มพิธีในการแห่เนาะ ขบวนแห่ ก็โอ้ออกตนญาติโยมเราก็มาหลายสมควร ขออนุโมทนานำเจ้าภาพทุกๆท่านเนาะในงานบุญออกพรรษา ประจำปีสองพันยี่สิบสี่นี้ ถือว่าออกตนญาติโยมเราก็มาร่วมทำบุญ โดยเฉพาะคนลาวชาวพุทธเฮาเนาะก็มาตักบาตรเทโว แล้วก็ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำ อุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับดับขันไป ในพิธีนี้ก็เป็นพิธี แห่บูชาเนาะ มีกระทงมีโคมไฟ เพื่อบูชา แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็บูชาเจ้าแม่คงคา แล้วก็ ห้อยพระบาทเนาะ ห้อยพระบาทห้อยพระบาทของพระพุทธเจ้า และประทุประทีป ต่างๆเนาะ จะได้ ลอยกระทงในตอน กลางเว้น แต่เนาะแล้วก็ตอนกลางคืนหรือว่ามื้อค่ำเราก็จะได้ลอยลอยคือกันเนาะ ลอยกระทงเช่นเดียวกัน มาเบิ่งนำกันเนาะญาติโยมเรา กำลัง เป็นขบวนแห่นำกันเนาะขออนุโมทนานำทุกๆท่านเนาะ ในงานบุญในครั้งนี้ ตอนนี้หลังจากเรา แห่ครบสามรอบแล้วเนาะทาง พระสงฆ์เราก็ นำพาออกตนญาติโยม ลอยกระทงเนาะแล้วก็ ลอยกระทงไหลเรือไฟ ทางออกตนญาติโยมเราก็ กะเกียมลอยกระทงเนาะในขณะนี้ ใน ช่วง บ่ายๆเนาะ ເຊິ່ງມື້ແລງນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ລອຍກະທົງອີກເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຫຼັງຈາກເຮົາແຫ່ແລ້ວກໍມາລອຍກະທົງກ່ອນເນາະ ເພື່ອຜູ້ທີ່ບໍ່ໄດ້ມາໃນມື້ແລງເນາະ ກໍໄດ້ລອຍກະທົງນຳກັນໃນຊ່ວງບ່າຍໆເນາະ ຫຼັງຈາກພິທີທາງສາສະໜາຕັກບາດຢາດນ້ຳແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ແຫ່ກະທົງແລ້ວກໍລອຍກະທົງນຳກັນເນາະ ເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດໃນການລອຍກະທົງເນາະ ທາງອອກຕົນຍາດໂຍມເຮົາກໍໄດ້ອະທິຖານ ແລ້ວກໍປາດຖະໜາ ແລ້ວກໍລອຍກະທົງບູຊາແມ່ນ້ຳຄົງຄາເນາະ ເພື່ອເປັນສິລິມົງຄຸນໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເນາະ ໃນງານບຸນອອກພັນສາປະຈຳປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ໃນປີນີ້ເນາະ ຖືວ່າອະນຸໂມທະນາບຸນນຳສັດທາຍາດໂຍມທີ່ມາຮ່ວມບຸນໃນຄັ້ງນີ້ຫຼາຍໆທ່ານເນາະ ไต่โคมไฟ
อ่า มาเบิ่งตอนค่ำหรือว่าตอนกลางคืนเนาะ หลังจากมื้อเช้านี้เฮาใส่บาตรแล้วก็ถวายทาน แล้วก็อ่าลอยกระทงอ่าบางส่วนเนาะตอนออกตอนญาติโยม แล้วก็ตอนแรกนี้ก็จะมีการลอยกระทงอีกเนาะในค่ำคืนมื้อนี้เนาะ เฮาก็ได้ไต่ไฟแล้วก็ลอยกระทงลอยเรือไฟกันเพื่อจะบูชาพญานาคบูชาเจ้าแม่คงคาแล้วก็พระรัตนตรัยอ่าอันนี้เพื่อเป็นการได้ประทูปประทีปเนาะบูชาไต่โคมไฟอ่าบูชาในตอนกลางคืนเนาะออกตอนญาติโยมเฮา
โอ้